ไปไป
ยำหอยนางรมกับ กุ้งแช่น้ำปลา ไม่ดีมากินเจ่วฮ้อนจ้า
กาเพิ่นเฮ็ดอีหยังบ่
หมูรวมทะเลจ้า
มีแบบหยังแน่ อันที่เฮาสิได้เสียแม่มีหยังแน่
น้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มจะมีไอ้
เศร้าแวนกีบแม่
พริกป่นนะคะพริกป่นบานเฮ้า
ยี่สิบห้าปี
ใช้ข้าวคั่ว
เอาเพิ่นมอบหยังแน่
หมูรวมทะเล ชุดละสองร้อย ผักผักบุ้งอะไรนะผักยากกาเริ่มซื้อ
เอาเป็นชะพูใบชะพูไหม
ขึ้นช่ายเหรอ ขึ้นช่ายแล้วก็กระหล่ำก็เนี่ยค่ะ ผักหัวละพาแล้วก็
ใบชะพูใบชะพู
ใบชิพู ผักบุ้ง ชุดละสองร้อยจะห่อกลับบ้านก็ได้จะกินที่นี่ก็ได้ คุ้มนะสองร้อยบาท นี่ชุดที่สองแล้วค่ะ แซ่บ
ถ้าส่งของเนี่ย เธอรู้ยัง
แล้วว่ากินว่าท่านในท้อง
ห้องแอร์จะเป็นหม้อนี้นะคะ
ให้ออกบ่
แต่ข้างนอกจะเป็นหม้อไอ้หม้อ
เพื่อออกแล้ว
ถ้าบอกว่าแต่แล้ว
หิน หม้อหินค่ะ
แต่ว่าให้ออก
ห้องห้องแอร์จะเป็นหม้อหม้อกระทะ
กี่จะออกเลยคนเพื่อ
ข้างนอกจะเป็นหม้อหินใช่ไหม
ใส่กระสอบ
แต่ว่าห้องแอร์ต้องหม้อนี้เพราะมันไม่มีควันไง
ใช่ค่ะ
มัน
เพราะว่า
อี
นั่งซุ้มอ่ะต้องใช้ถ่าน
กูมันดีมันมันเสียงดังมันไม่กินยา
แต่นั่งไม่ได้มันร้อนมาก
ตอนนั้นก่อนมันไม่เช่ากินยาพุ่งก็มันเช่ากินยา ไม่กินยาไม่ได้มาถึงปี แต่ถ้ากินก็ได้เลยก็ไม่กินมันก็เลยมาถึงเดี๋ยวบ้านรู้ว่ามันมากินยามันมันบ้านรู้ว่ามันฉีดยานี่ถ้าแบบถ้ากินแต่ว่ามีข้อมูลตัวเนาะค่ะ แต่มันไม่ยาไม่เนาะ
ชอบกินผัก
เอาแล้วผักผักอ่ะไม่ได้ความเลย
ต้นเย็นค่ะท่าน
น้ำซุปอร่อยมากเป็นน้ำซุปสมุนไอสมุนไพรเขาเจ้าของร้านบอกได้นี่ว่าสมุนไพรจีนแล้วประกาศ
แม่
เพิ่นก็บอกสูตร <laughs> สูตรไทยสูตรมากมาใส่ ได้สูตรเพิ่นแซ่บๆขายดีจ้า
สี่ทุ่ม
สองทุ่ม
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม เปิดกี่โมงคะ
เปิดเก้าโมงเข้ามาได้แล้ว
เออนั่นแหละค่ะ
ไปไม่ไป
เก้าโมงเช้าถึงสี่ทุ่มเด้อโทรมาจองได้เลยจ้าคุณว่า
เผ็ดที่มันกินได้ก็ได้
นี่ค่ะ บรรยากาศ ข้างนอก
แล้วได้เอาไหมเบียร์ เขาได้คิดบ่
แบบบ้านๆจ้า
มามาสิพาเมียแล้วเร็ว
กินอิ่มแล้วนะจ้าเด้อ
ไป ไป
กินอิ่มแล้วก็สิเมีย เลขก็บ่ถูก ม่วงก็หอยตรงเลงอยู่จ้าคุณนะ เต็มต้นอยู่พี่น้อง แล้วจ้ามะม่วงน้อย อาดอยากเด้ มะม่วง เฮ็ดน้ำพริกจิ้มแจ่วจำปลาแดกบอง ก็กินกันอิ่มแล้วนะคะ กินอิ่ม นี่แหละค่ะบรรยากาศบ้านๆขายดีค่ะ ก็ ร้านนี้จะเป็นแถวซัมซุงนะคะซัมซุงจังหวัดขอนแก่นค่ะ เป็นร้านเจ่วฮ้อนออมสินนะคะ เลขก็ว่าถูกเงาหงอยคือใกล้ ตกน้ำหอนเด้อพี่สวย <laughs> คุณน่ะป้านกา
ก็ห้องแล้วเนาะห้องเจ็ดเมื่อเลยล่ะ
โอ้ยอยาก นึกอาย ทำน้ำพริก
มวนเลยแหละ
ไปกินไอ้
สนุกเอาติบ
ริมคลองลูก
บอกซื่อๆทะเลเอาเจ็ดสองสองเจ็ดสนุกเอาติบข่อย
นางอายเร็ว
อุ้ยเลยยีเลยยี
พูดผู้จาบักมี่บักมี่ ขนุนนะคะดูสิ ขนุน บักมี่บักมี่
ค่ะ ฝากช่อง Cara Channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ